หลวงพี่คู่นี้มาแปลกจีวรบินมาโอมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยปานสันไฮโลโอ้โหสุดยอดชกเข้าไปในไหสิ่งที่ได้นั่นคือใบดำ yes โอ้ดีใจยกมือขึ้นแท้แล หลวงพี่คนต่อมาว่าจะได้หลังจากโอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึยผ่านไป ทหารบกผลัดที่หนึ่งหลวงพี่ตีปีกปานนกจกจังไดมาได้ใบแดง
Wow.
คนต่อไปเขาว่ากันว่าใส่เสื้อแดงก็สิจับได้ใบแดงทหารเรือผลัดที่สามบอกเลยปานถึกนอกสุดลงกับทีแบบนี้มีนับมีน็อกอันนี้เป็นคลิปเก่าเฮาเอามาบอกเห็นเล่าที่เล่ารอสันดอกบอกเลยสาวๆหัวใจสิฮาวาย บ่ต้องเป่าเวทมนต์บ่ต้องอมพระมาเว้าบอกเลยสาวๆสยบแทบเท้ามาเร็วมาเลย ใบดำแค่ได้ยินบอกทหารบกจบเลยสุดกับทีหมดเรี่ยวแรงแห้งต่อบ่ว่าสิหัวแดงหรือหัวดำกรรมการยังบ่ย้ำเลยว่าผัดใดบ่แม่นแค่ชายไทยที่เสียใจอีแม่ก็บ่แพ้กันโอ้อุบาทแท้นี่ลูกกูสิไปเป็นทหารหรือสิไปเป็นอีหยังวะหรือสิไปงึกงึกงักงักอยู่บ้านนายสั่งซ้ายหันและขวาหันแล้วบอกว่านั่งลง ผมให้เวลาคุณ5 นาทีให้ในการแต่งตัวอาบน้ำตอนนี้หมดไปแล้ว3 นาทีไปได้ คลิปนี้บอกเลยว่าบ่แม่แค่น้องคนเดียวที่เสียใจทหารบกผลัด2บ่แม่นแค่น้องคนเดียวที่แผ่นดินไหว7เลกเตอร์อีแม่ก็บ่แพ้กันไปมึงนำกันโลด คลิปที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นคลิปอีหลีบ่แม่นคลิปปลอมแม่ก็เป็นแม่อีหลีบ่แม่นแม่แสดงแทนแม่เขาสุดลมทั้งยืนบ่ได้ใส่สลิงลากให้ลงมานั่งกับพื้นแบบกองอเยาะผมเห็นแล้วผมก็สะอื้นมันคือเป็นจังสี ชายไทยในประเทศนี้มีจักเปอร์เซ็นต์ที่เฮาเห็นว่าอยากจะเป็นทหารเกณฑ์ นี่คืออีแม่ที่สมหวังพังประตูความช้ำว่าใบดำ yes ความรู้สึกบ่ต้องบอกดีใจฮอดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พุนละส่วนนี้อุ้มลูกน้อยมานำคอยสมหวังว่าใบดำ
เสียงเฮ โอ้โห
เสียงกรีดก็บ่ต้องบอกดังฮอดเทวดา ส่วนนี้ก็เป็นสีสันของการคัดเลือกทุกๆปีคือเก่านั่นละสาวสองบอกเลยว่าเด็ดเผ็ดมัน งามบาดตาบาดใจใจไล่คักกลัวสาวตัวจริงพุละ งามจนบางคนดีกีบอธรรมดาเป็นถึงนางฟ้านางสวรรค์แอร์โฮสเตสสายการบินดังยุโรปพุนแล้วเห็นแล้วถึงขนาดขั้นแควพุนละ <laughs> นี่ก็เป็นล่มต้องปฐมพยาบาลได้ใบแดงปานถือกนอกเห็นแบบนี้พี่น้องไทยคิดว่าจังไดกับความเป็นไปของกองทัพ เม่นมาเมืองข่อยอยากรู้อย่าลืมเด้อเม่นให้สุภาพมวลๆเดี๋ยวข่อยกับเจ้าสิถือเรียกตัวไปปรับทัศนคติตามแบบแนวทางของกองทัพ ตามที่เคยเห็นออกข่าวมาแล้วหลายเทื่อแม่นบ่หมู่เจ้าว่าเม่นมาเม่นมาเด้อข่อยสิท่าอ่านเด้อ เว้ามาฮอดถึงหม่องนี้แอดก็อยากสิบอกว่าแอดก็เคยเป็นทหารเกณฑ์กองประจำการมาก่อนและก็เป็นนักเรียนนายสิบ ทำงานมากับกองทัพบกตั้งแต่ปี 49 จนเข้าปี 55 รวมเวลาเกือบ 6 ปีเต็ม ก็ตามภาพที่เห็นนั่นละคือตัวแอดเอง ได้ พสล มาหรือว่าเงินเพิ่มสู้รบพิเศษ ติดตัวมาจนเท่าซุมื้อนี้เดือนละ 330 บาทพู้นแล้ว สำหรับคลิปที่ท่านได้เบิ่งได้แยงไปหว่างหั้น หากมีความผิดพลาดประการใดทางช่องกราบขอโทษขออภัยกราบงามๆมา ณ โอกาสนี้ หากฟังแล้วถืกใจมักหลายหลาย ทุกการติดตามคือกำลังใจสุดแสนพิเศษในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้กับพวกเฮาเรรัน channel สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บายบาย